ติดพวกเทพประทานมาพวกมันมาจาไหนครับไปน้ำสลัวรีบกลับมาตั้งคม่ร็วอะไรเนียเหนียวจัาเลยทำไมีเรื่องไหเทพประทานมาเขาว่าโรงบ้านไหนมีมันชนะกันไปอยู่ทำไงไปตาง์ดัาอะไรเล่ยพระช่อจะไรเนี่ยฮะตีน้าทาก่อนเิคะทำไมเรื่องนี้มันต้องมีทางออกสิคะเด็กไี่ไล่มาเร็ว้าจะนำตัวกลับมาตนี้คกลับไม่ได้แล้วไหมคะลุกขึ้ไปดู หากคู่ใหม่เข้ามาเขาไม่เจอทำมาลงวงมัดใครจะคู่มัดแล้วทำยังไงใครนีค่าตายมาหมดแล้วในเคร่องนี่อย่างนี้ค่ะกระดกบ้านยังอยู่ให้กระดกบ้านส่วนตัวเป็นเจ้าสาวแทนได้ไหมคะนี่ค่ะแิ่แม่จะให้บอกฉันเปลี่ยนชื่อเป็นคนชื่อนกอีกเลยไหมเครื่ไม่ใช่จริงๆไม่เอาผมจะไม่แต่งเราบู่เพราะพี่มีคนที่รักอยู่แล้วอะไรนะลูกจะพูดอะไรบอกบอกบอกที่นี่ไม่อยากมีความรักตรงนี้ ราดีพอที่อะไรไม่ออกแล้วน้าช่วยขวอกับแม่หน่อยนะลูกนะี่ิบแต่ที่จับได้ขช้นหใครจิดชอกันไม่เดี๋ยวจ่ะเรื่องนี้เกิดขึ้นอย่าแม่รั่ชอบเองเียแมยไมไม่แต่งพงเลยล่ะเสจเียพอจะแต่งเโอ้พอ่อากใี้ล้องให้าปีไปก่อนจันก็ได้หมอ่อมฉันเจียมทำเพื่อบ<ห>้านเมืองเพื่อเสด็จพ่อเสด็จแม่ข้นมีข้ามเดียว โอ้ะดอะไรอย่างนั้นนะลูกนี่สีวกิก่เธอคิดดีนะนะเธอก็รู้อยู่เทพประธานหลานชายคนนี้ไม่ทนเลยแต่ถ้าไอ้หลานชายคนโตเทพพัลลัคมันจับความจริงด่มันจะถอนหมอ,อกเธอไม่รู้ตัวจ้าพี่ ครับสวัสดีครับไม่ทราบว่าจะมาตั้งขาต้องคุณที่ไหนครับเฮ้ยเจ้าเปล่าเนียเจ้าเปล่าเนี่ยเจ้าเปล่ารึวะตองตัวไนี่ยออออตัวออกตัวไม่เที่ยวประธานไงจริงๆเที่ยวประธานก็ไม่ได้แต่งนี้นะพงษ์ท่านเขียนเพี้ยนเลยดูไปดูมาเหมือนเจ้าพ่อกับบินเลยคุณเฮ้ย บอเดี๋ยวมันล็อกก็พอสมกันไหมกว่ามึงไอ้ป่าบาทนกไก่นกไก่ครับคุณถูกหันไม่ได้คุณจ่อยไม่ได้เอ้าไม่ได้ทำไมอ่ะคนอื่นเขาจับได้ถามว่าเราพร้อมโยนเข้ามาไอ้เทีนร้ายฆ่าฆ่าตายอ่ะไอ้เทียประธานด้วยมฆ่ามันยังไม่ได้ฆ่าเทียประธานเฮ้ยัไม่ฆ่าเหรอมีคนมาช่วยไปไว้ใครอ่ะไอ้เต๋า มาถึงในเรื่องไม่รู้ลยหาชื่อมาเลยืนเหนยวลงนีตีตรงหน้ามรงเนี่ยไปเข้าไปทีแสงนีกลับให้ไวไปชนเสร็จเนีย้ยครับอยาให้เขาจับได้ด้วยห้ามวรคจบได้ินไะสวัสดีครับสวัสดีครับอชะลออับทามาบ่อยหพ่อเปล่าขอชะลอรเป่ใช่ที่ไหนก็ไม่ใช่ของเา จะเบาไอ้โน้ไอ้เดี๋ยวลองตกลงกันอไหมึงฆ่าปีใหม่นะนะอ่มึงลองเลิกเลิกเรียกกูแบบนี้ทีมึงเรียกกูลอยๆได้ไหมลองมองนิดหน้าเหมือนใครเอาคนละหล่อหล่อจัดสันหวังตน้อยขู่ไปได้ยังไงเนาะเออมันก็คลายนะแนไอ้จัดสันหวังผมจะมาแต่งงานครับคุณลุงอ๋อ ไอ้หลาน้าไม่รีบมาจังเลยนะลูกเอ้เอาวก็มันถึงทั้นตนแต่งแล้วก็ต้องแต่งดิครับแล้วนี่แล้วนี่จะเป็นพี่เทพบัตรเดมาดิเลยอ๋อคือว่ามาไม่ได้อะมาไม่ได้ทำไมมาไม่ได้ขึ้นสองขีดเกินเก็น <c oughs> พ,พี่มึงค้องเหรอ ไม่ใช่เป็นโควิดเอาหรอไม่เป่นโควิดตกสอกขีดกูตกใจอ่ะสิมาไม่ได้มาไม่ได้เลยรีบมาแต่งก่อนเลยโอ้โหดีแล้วอาจจะได้สบายใจครับผมเออแล้วพหนคนไหนพ่อพ่กมันจะบอกว่าอีหัวครู